วันนี้แฟนแม่โชคตัดหญ้า ถ้าออกไปเตะข้างนอกนะจะเปื้อนนะเนี่ย รองเท้าก็จะเปื้อนเลยแบบ ฝนไม่ตกเลยแต่ว่าตอนคืนอ่ะมันชื้น อากาศอ่ะ โอเค ออกกำลังกายนิดนึงค่ะ มวยไทยมาแล้วจ้า ตบมือขึ้น ก่อนที่เราจะต่อยมวยเราก็ต้องแบบว่ามีแบบว่า เราต้องวอร์ม ขาวอร์มแข้งก่อนไม่งั้นมันจะแบบว่าหมุนหัวเข่า หรือว่า ขึ้น ยกลง ขึ้น ยกลง โอเค แล้วที่เราก็ ยืนให้นิ่งๆดูกางเกงมวยอ่ะเดินรอบนึงก่อน <laughs> โชว์มวยโชว์กางเกงมวย ไปอุดหนุนคนไทยหน่อยนะ ไปมวยไทยซื้อมาใส่ซะ เฮ้ย ก็ ต่อยไปสุดหมัด สุดหมัด ถอยมา สุดหมัด จ้องตาคู่ต่อสู้เข้าไว้ พร้อมจะสอย เตะ แล้วก็ออกมา เตะ ออกมา ถีบไว้ เมื่อกี้วันนี้อากาศจะมีหมอกนิดนึงนะแต่ตอนนี้หายไปแล้วแต่ทางโรงเรียนยังมีหมอกอยู่เห็นไหม มองไปที่ทางโรงเรียนหมอกยังไม่หาย เมื่อเช้าหมอกเยอะกว่านี้นะ ประมาณนั้นแหละ เฮ้ย รอไม่ชอบ โอเค เราจะออกกำลังกายนิดนึงแล้วก็ เข้าไปกินอาหารเช้าก่อน แฟนกินไปแล้วนะ ไม่ชอบตื่นสาย โอเค สวัสดีค่ะพบกันละ บ๊ายบายนะคะ พบกันใหม่โบกมือ โบกมือลา ขอให้ทุกคนโชคดี สวยๆเนาะ ใส่ข้างนอก โชว์กางเกงมวย ใครๆก็ใส่ก็ดูดีมีสตังค์นะกางเกงมวยไทยเนี่ยเห็นไหม ไม่ชอบใส่เบอร์ M ถ้าเบอร์ X มันจะเล็กไปนะมันแน่น โอเคนะคะบ๊ายบาย